Pomaly. Nedávaj si do pusy.
สวัสดีในหัวจ้า สวัสดีนะคะ ขออนุญาตใส่ F จ้าในหัว ปึง สวัสดีค่ะ ในหัว ช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะ ของหนูเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า ขาดขาดเกินเกินน่ะ บางทีก็ แบบว่าคุยอยู่ก็ไม่รู้นะว่าสัญญาณไม่ดี คือหน้าจอเรามันปกตินี่แหละ แต่ว่าเวลาที่คนเข้ามาดูนะ เขาจะรู้ว่าสัญญาณไม่ดี หน้าจอมันจะมืดอะนะทุกคน เดี๋ยวดูของตัวเองก่อน ไม่ดูไม่ได้ ห้องรกมากจ้า สู้ๆจ้า ขอบพระคุณจ้า ห้องรกมากทุกคน ห้องครัวนะรกรก ถ้าได้คุณสามีกับแม่ย่าเข้าห้องแล้วห้องครัวนะ บอกเลยเต็มที่ เต็มที่กับห้องครัวจ้ะ อันนี้ก็หิวมากนะ ไปข้างนอกมาวันนี้ ไปตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงได้ คือหิวหิวทุกคนช่วงเนี้ย วันนี้เราจะมาทำกระเพรากุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บใบสะระแหน่แป๊บหนึ่งเด้อ จะเอาเนี่ยแหละไปเก็บ กรรไกร หรือทิ้งไว้อย่างงี้แล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่มีคนเข้ามาดูเยอะหรอก ไปเก็บใบสะระแหน่แป๊บหนึ่งจ้ะทุกคน
Ešte? My God, a však si zjedla koľko? To pa nedám do pusy. Ešte? Good.
Sure. Maybe eating.
Ešte.
พี่ทีวีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำกระเพรากุ้งนะคะ แล้วก็จะใส่ใบสะระแหน่ค่ะทุกคน มาถึงบ้านก็หิวมากเลยนะ ก็คือทำกับข้าวให้ลูก ไม่ได้ทำเองหรอกผู้ชายทำ <laughs> ผู้ชายต้มน้ำซุป เส้นก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวกินนะคะ อุ่นก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวกิน ส่วนเราก็ เก็บเสื้อผ้าที่ซักเอาไปอบผ้านะคะ แล้วก็ซักผ้าต่อวันนี้ซักผ้า2รอบ เสร็จแล้วก็ นี่แหละมาทำ อะไรอะกะเพรากินค่ะทุกคน ทำกระเพราก็ขาดพริกไม่ได้เนาะต้องใส่พริกเหมือนเดิมแหละ พริกก็จะหมดแล้ว จะบอกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนไม่แน่ใจเมื่อวานก่อนมั้ง ไปจะซื้อพริกบ้านเขานี่แหละมากินพริกสามสีบ้านเขาทุกคนเห็นมันสีแดงสดดีนะ จะเอามากินทุกคน <laughs> พี่วินนี่สวัสดีจ้ามาไม่ทันคนแรกไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรเด้ออ้ายเด้อ จะผัดกะเพรากุ้งกินเด้อวันนี้เด้อ มาเด้ออ้ายกำลังพูดถึงว่าค่อยไปซื้อพริกค่อยหยิบพริกสามสีของฝรั่งมาเมื่อวานก่อนน่ะ นี่พริกใหญ่เท่านี้แหละมันจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างนี้อู้แต่แพงมากเลยทุกคน3 ยูโร <laughs> บอกผัวว่า ทำไมพริกบ้านเธอมันแพงจัง กึ่งจะเอากึ่งไม่เอาโอ้3 ยูโรเอาวางคืนดีกว่า มากินพริกนี้ให้หมดก่อนเหลือแค่นี้แหละ คง ได้มากี่ชุด ได้มา2ชุด2ชุด2ชุด จากก็เป็นชุดอีหยัง เดินแบบว่าเดินขาลากทุกคน มันไม่มีร้านไหนที่ มันไม่มีร้านไหนที่แบบว่า สูง150อย่างเราอะทุกคน ไปได้ตรงไหนรู้ไหม ไปได้ตรง ส่วนมากที่ร้านมันจะมีร้าน H&M แล้วก็ Sinsay ของที่นี่นะคะ ที่มันมีของแบบว่าเสื้อผ้าที่มันเป็น ความสูง149 150ตั้งแต่147ขึ้นไปนะทุกคนนะ คือมันมีเยอะ มันมีเยอะนะ H&M นะ รู้อย่างงี้เดินเข้า H&M ก็จบแล้วทุกคน ไปเดินตั้งหลายร้านเนาะ เดินเลือกนะคะ สุดท้ายก็จบที่ H&M คือเก่า แล้วเสื้อผ้าเขาก็ H&M เสื้อผ้าเขาก็เป็นสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วนะทุกคน แต่ทีนี้มันไม่ได้อยู่ไทยอะเนาะ ถ้าอยู่ไทยก็จะคงจะซื้อเยอะอยู่ แต่อยู่ที่นี่ ใส่ก็ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่ามัน อะไรอะ มันไม่ชินอะทุกคน เพราะว่ามันหนาวอะนะ มันร้อนอยู่ แต่ว่ามีลม เวลามันลมพงลมพัดมันก็ทำให้เราหนาว กินน้ำคงน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆมันก็หนาวทุกคน ชุดใส่งานใส่ <laughs> ชุดใส่งาน2ชุดใส่เที่ยว10ว่าอย่างนั้นแหละจ้าพี่วินนี่ เย็นๆมานี่ยังไม่ทันได้ไปแวะบ้านเพื่อนๆเลยนะ เอฟฟงเอฟฟ้าก็ยังไม่ทันได้เข้า ตออะไรก็ยังไม่เข้าเลย เข้ามาปุ๊บทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนี่ก็เข้า YouTube ต่อเลย ล้างก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะผัดกะเพรากุ้งก่อนนะคะ ไม่กล้าหันกล้องเลย ผู้ชายเพิ่งนึ่งข้าวเหนียวไป นั่งนึ่งข้าวเหนียวแล้วบัดเนี้ยนั่ง นางก็ไป นางไปปั้นข้าวเหนียวเรียบร้อยนะคะ ปั้นข้าวเหนียวไป ย่างข้าวเหนียวกินกับลูกสาวเรียบร้อย ป้อนข้าวลูกสาวแล้ว ฉันก็เลยแบบว่ามาทำกับข้าวกินดีกว่า วันนี้เป็นวันแม่ตุรกี ตุรกีว่าซั่น วันนี้เป็นวันแม่ของสโลวาเกียเด้อทุกคนจ๋า น่าจะทั่วทั้งยุโรปมั้งที่เป็นวันแม่นะคะ เป็นวันแม่ก็เลย วันพุธหน้าจะเป็นวันงานของลูกสาว เขาจะจัดงานวันแม่ให้ลูกสาวทุกคน ก็เลยต้องงามให้งามที่สุด งามที่สุดเท่าที่สิงามได้ ห้องครัวฉันรกมากเลยทุกคนเห็นไหม จานยังไม่ล้าง ยังไม่เก็บ ยังไม่กวาดนี่แหละ รกๆที่แสนมีเสน่ห์จ้า รกๆที่แสนมีเสน่ห์เขาวางสั่นน่ะเนาะ หิวข้าวก็หิว เมื่อกี้ เราสิบอกอย่างนกลืมแบบไหนทุกคน โอ้ย ฝามันหายไปไหนหมดอะ
Nedávaj to tu, čo si ty, čo?
เก็บเข้าตู้ก่อนนะทุกคนนะ
Tu máš mäso. Mäso. Eliška, tamto nedávaj ti, hovorím. No, lebo vypne Mašu, Maša? No.
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะไลฟ์จากประเทศสโลวาเกียจ้า เมื่อยเมื่อยหิวข้าวแห้ง เมื่อเช้านี้กินข้าวกับอะไรอ่ะ
Tam.
เมื่อเช้านี้กินสลัดของคุณย่า แล้วก็กินอีกอย่างนอลืมแล้ว กินนิดๆหน่อยๆทุกคน กินไม่เยอะ นี่แหละก็จะมา ทำกับข้าว
Nedaj, už nemáme. Už cleaning. Tu máš to tam. Water, mama, daj water.
ว้าย โอเค แล้วแก้วหนูหายไปไหนหมดนี่ ฮะสาว แก้วน้ำสีหายไปใส่เบิด โอ้ย แก้วน้ำหนูหายไปไหนก่อน คือ เอาไปกินไม่ต้องสิละ โอซอ อยากอยู่ welcome สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า กระเพรากุ้ง กุ้งอยู่นี่ก็มีเด้อนี่ กินได้อยู่
Tu máš ešte jedna ručička. Tam. Nie? Ešte?
ชอบ นาบอก โอเคโดส โอ้ย
Anything? Yeah?
เดี๋ยวฝรั่งจะสำลักนะทุกคนนะ ฝรั่งก็สวายเฮ็ดยางอีกสาว บ้านเรารวยใบสะระแหน่ทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับผม อ่านว่าอะไรเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เราใช้ใบสะระแหน่แทน กะเพรานะคะทุกคน สะระแหน่เวลามันโดนความร้อนนะคะ มันก็จะเผ็ดร้อนเหมือนกะเพรานั่นแหละ แต่ว่ามันจะ ไม่ อะไรนะไม่แสบเท่าอ่ะทุกคน ไม่เผ็ดแสบเท่ากับใบกะเพรานะคะ ส่วนตัวเราทั้งสองอย่างก็ได้ ส่วนตัวเราทั้งสองอย่างก็กินได้ทุกคน
No.
โฟซอ
Anything? Hello.
ชิมกะเพรากุ้งค่ะมันจะแซ่บไหม ชิมก่อนชิมก่อน สวัสดีจ้าพี่มีนาสวัสดีค่ะ กะเพรากุ้งจ้า มันมีกะเพรากุ้ง หิวข้าวมาก เมื่อเช้ากินข้าวไปนิดเดียวตกเย็นมารู้สึกว่าหิวหิว โอ้ยก็สิย่างหลายรอบสาวมา โอเค dos dos โอเค finish มาจ้ากะเพราเราเสร็จแล้วนะคะ กะเพราเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดูก่อน กะเพรากุ้งจากทุกคน มาเด้อมาเด้อวันนี้ยังไม่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านใครเป็นแบบทางการเลยนะคะ ไปข้างนอกมาจ้ะไปหาซื้อ เสื้อผ้า จะไปงานอะไรนะ งานวันแม่ วันพุธตอนเย็นอาทิตย์หน้านะคะที่ใกล้ๆจะถึงนี้แหละก็คือโรงเรียนของลูกสาวเขาจะเชิญ แม่ๆนะคะไปร่วมงานวันแม่ <laughs> กุ้ง จ้ะทุกคน เอาข้าวอุ่นก่อน
Musa Essen. Musa Reis. Ah.
ได้ยินแต่เสียงเลยฉันว่าอยู่มันพอเขา ข้าวหอมมะลิ ก็ยังก่อน ต้องเฝ้ากิน ถ้าทิ้งไว้นานแบบว่าเป็น เกือบ2 วันแล้วกินไม่หมดนะข้าวมันก็จะเสียนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ สวัสดีจ้าทุกคนมาหันมาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าทำผัดกะเพรากุ้งค่ะทุกคน กะเพรากุ้งจ้ามาเด้อมาเด้อสัญญาณดีไหมเนาะ สัญญา